สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรณีเกิดเหตุดินถล่มเนื่องจากฝนตกหนักทางตอนเหนือของรัฐเกรละสาธารณรัฐอินเดีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรณีเกิดเหตุดินถล่มเนื่องจากฝนตกหนักที่เมืองวายนาดทางตอนเหนือของรัฐเกรละสาธารณรัฐอินเดียเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ความว่า พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดเหตุดินถล่มรุนแรงอันเกิดจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของรัฐเกรละ โดยเฉพาะที่เมืองวายนาดซึ่งพื้นที่บริเวณกว้างจมอยู่ใต้โคลนและซากปรักหักพังส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมากอีกทั้งบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานก็ถูกทำลายเสียหาย ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านและประชาชนชาวอินเดีย โดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความทุกข์ยากและความสูญเสีย ขณะเดียวกันเราหวังว่าหน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินและอาสาสมัครทั้งหลายจะประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งขอให้ผู้รอดชีวิตมีจิตแน่วแน่มั่นคงและขวัญกำลังใจที่จะผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้และให้มีการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการราชภูสิตาภรณ์สยามเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 14:46 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหอรัศดากรพิพัฒน์พระบรมมหาราชวังทอดพระเนตรนิทรรศการราชภูสิตาภรณ์สยาม Royal Court Textiles of Siam ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยจัดแสดงฉลองพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามโบราณราชประเพณีที่ทรงใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 รวมถึงผ้าในราชสำนักประเภทต่างๆที่ยังไม่เคยจัดแสดงที่ใดมาก่อนอาทิผ้าปักผ้าลายยางผ้ายกและผ้าปูมเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเรื่องผ้าในราชสำนักรูปแบบและธรรมเนียมการใช้งานที่มีมาแต่โบราณสมัยอยุธยา ประเทศไทยมีการติดต่อค้าขายกับนานาประเทศทำให้คนไทยรู้จักผ้าหลากหลายชนิดที่พ่อค้าต่างชาตินำเข้ามาซึ่งราชสำนักไทยได้นำมาผสมผสานกับการแต่งกายแบบดั้งเดิมจนมีเอกลักษณ์สืบต่อมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ต่อมาได้รับวัฒนธรรมการแต่งกายตามแบบตะวันตก ส่วนการแต่งกายในงานพระราชพิธีต่างๆยังคงสืบทอดเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมไว้ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาองค์ประธานที่ปรึกษาการจัดนิทรรศการและภัณฑารักษ์ได้พระราชทานคำแนะนำในการศึกษาและสืบค้นประวัติศาสตร์เพื่อให้การจัดแสดงนิทรรศการครั้งนี้สมบูรณ์ครบถ้วนและเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าชมมากที่สุด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถแสดงฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในช่วงเวลาต่างๆทรงใช้ผ้าไทยตัดเย็บเป็นหลักซึ่งผ้าส่วนใหญ่เป็นผลงานของช่างทอจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ซึ่งในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศนอกจากทรงฉลองพระองค์ชุดไทยที่มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์แล้วยังทรงนำผลงานของสมาชิกศิลปาชีพไปเผยแพร่ในหลายโอกาสทำให้ผลงานหัตถศิลป์ของไทยเป็นที่ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งในนิทรรศการครั้งนี้ได้เชิญฉลองพระองค์ชุดใหม่รวมถึงพระมาลาส่วนพระองค์เป็นเครื่องแต่งกายของราชวงศ์ยุโรปและพระพัชนีด้ามจิ้วหรือพัดซึ่งเป็นหนึ่งในพระราชนิยมช่วงปี 2503 ถึง 2512 ทรงถือในการทรงงานคู่กับฉลองพระองค์ชุดไทยลายผ้าตกแต่งด้วยลวดลายไทยในวรรณคดีต่างๆมีความวิจิตรงดงาม ส่วนนิทรรศการมองสยามตามสมัย เสนอการแต่งกายแบบไทยและบริบททางสังคมในแต่ละยุคสมัย มีวีดิทัศน์และนิทรรศการแสดงวิวัฒนาการการแต่งกายชุดไทยแต่ละสมัย ผ่านเทคนิคศิลปะดิจิทัล immersive เสมือนจริง เพื่อให้ผู้เข้าชมได้เรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรมไทย ผ่านเครื่องแต่งกายแบบต่างๆ รวมทั้งชุดไทยพระราชนิยม ที่เกิดจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของร้านพิพิธภัณฑ์ผ้า ที่นำลายผ้าที่จัดแสดงในนิทรรศการมาผลิตเป็นสินค้าที่ระลึก อาทิผ้าคลุมไหล่ เครื่องประดับ แก้วน้ำเซรามิก ขวดน้ำเก็บความเย็น โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้ทุกวัน หรือสอบถามได้ที่เว็บไซต์ www.qsmtthailand.org และเพจ Facebook พิพิธภัณฑ์ผ้า องคมนตรีเชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานและสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด วันนี้ที่ว่าการอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนายอรรถนิติดิษฐาอำนาจองคมนตรีประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีพร้อมกับเชิญพระบรมราโชบายเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขและป้องกันการเกิดอุทกภัยไปกล่าวแก่หน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีเกิดฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมามีพื้นที่ถูกผลกระทบรวม 8 อำเภอจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 597 ชุดมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและในอำเภอมะขามเพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ โอกาสนี้องคมนตรีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยด้วยพร้อมกับลงพื้นที่ไปยังบริเวณตำบลมะขามเพื่อเยี่ยมราษฎรจำนวน 3 ครัวเรือนโดยอำเภอมะขามมีพื้นที่ประสบอุทกภัยครอบคลุมทั้งอำเภอประชาชนเดือดร้อนกว่า 2,000 ครัวเรือนและมีผู้จมน้ำเสียชีวิต 1 คนซึ่งขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว ในช่วงบ่ายที่ว่าการอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดองคมนตรีประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่ซึ่งทางจังหวัดเร่งให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นและเร่งสำรวจความเสียหายจากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,724 ชุดมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในอำเภอเมืองตราดอำเภอบ่อไร่และอำเภอเขาสมิงเพื่อนำไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยด้วย จากนั้นลงพื้นที่บริเวณตำบลเขาสมิงเพื่อเยี่ยมราษฎรที่ประสบอุทกภัยจำนวน 3 ครัวเรือนทั้งนี้จังหวัดตราดเกิดฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคมและเกิดอุทกภัยในพื้นที่ 3 อำเภอคืออำเภอเมืองตราดอำเภอบ่อไร่และอำเภอเขาสมิงรวม 17 ตำบล 100 หมู่บ้าน 1,850 ครัวเรือนขณะนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้วและอยู่ในช่วงการช่วยเหลือเยียวยา องคมนตรีร่วมกิจกรรมเสวนาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่โครงการหลวงในงานโครงการหลวง 55 วันนี้ที่เวทีกิจกรรมงานโครงการหลวง 55 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมเสวนาและถ่ายทอดเรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จของมูลนิธิโครงการหลวงส่งผ่านงานโครงการหลวง 55 Love for the Earth สัมผัสทุกไออุ่นคุณความรักจากแผ่นดินโดยมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ลูกชิ้นปลาและเต้าหู้ปลาผสมผักโครงการหลวงนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผักชนิดเม็ดเคี้ยวและชนิดผงนวัตกรรมใหม่ผ่านการคิดค้นวิจัยและจดสิทธิบัตรโดยคนไทย และ Royal Project Berry Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ในช่วงบ่ายองคมนตรีร่วมเสวนาเรื่องชาโครงการหลวงซึ่งเป็นพืชทางเลือกอีกชนิดที่ส่งเสริมการปลูกชาแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงเพื่อทดแทนพืชเสพติดเป็นใบชาจากแปลงของเกษตรกรกว่า 200 รายในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 10 แห่งจำนวน 2 สายพันธุ์ได้แก่สายพันธุ์ชาจีนและสายพันธุ์พื้นเมืองที่คงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพื้นที่ไม่มีสารปนเปื้อนและไม่ใช้สารเคมีภายในงานยังนำชุดผลิตภัณฑ์ชาโครงการหลวงชุดพิเศษเทิดพระเกียรติวันเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษามาจำหน่ายและมีจำหน่ายที่ร้านโครงการหลวงในกรุงเทพและเชียงใหม่ทุกสาขาโดยงานโครงการหลวง 55 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 13 สิงหาคมนี้ องคมนตรีนำจิตอาสานักเรียนทุนพระราชทานมทส.ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนบ้านพระไทยจังหวัดนครพนม วันนี้ที่โรงเรียนบ้านพระทายอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีและกรรมการมทส.นำคณะจิตอาสานักเรียนทุนพระราชทานมทส.ร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่ายร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมพัฒนาโรงเรียนโดยมีการจัดนิทรรศการโครงการของมูลนิธิทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส.ในส่วนของกิจกรรมแบ่งออกเป็น 7 ฐานอาทิ หน่วยให้บริการประชาชนและสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นวาดภาพอาคารในโรงเรียนปรับปรุงสนามเด็กเล่นและจัดทำสื่อการเรียนรู้พร้อมกันนี้องคมนตรีลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุยากไร้และมอบสิ่งของเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้สูงอายุและครอบครัวด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ